สี่นะครับข้อที่สี่ตุลาปีห้าเก้าข้อนี้หกคะแนนนะครับในเรื่องของจำนวนจริงนะ โอเค มาดูกอไก่กันบ้างดีกว่านะครับดูกอไก่กันบ้างนะครับกอไก่ตัว A มากกว่า B นะฮะ C มากกว่า D แล้วก็ A คูณ C เนี่ยมีค่ามากกว่า B คูณ D นะครับลองยกตัวอย่างสัก คือแบบเวลาเราทำโจทย์แบบนี้นะ มันบอกว่าแล้วใช่ปะมันบอกว่าแล้วใช่ปะมันบอกว่าแล้วใช่ปะหลังแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นเท็จปุ๊บเนี่ยก็คือจบนะฮะ โอเคไหม เออนั่นแหละ ถ้ามันเป็นเท็จปุ๊บก็คือจบนะฮะ หมายความว่าไงสมมติว่า มันบอกว่ามากกว่าใช่ป่ะแต่เราพิสูจน์ได้ว่ามันน้อยกว่าปุ๊บอะก็คือจบนะครับ นั่นแหละวิธีทำง่ายๆแล้วก็ไก่ นะครับกอไก่ A มากกว่า B A มีค่ามากกว่า B นะครับแล้วก็ C เนี่ย มีค่ามากกว่า D นะครับ เออแล้วไงต่อทีเนี้ย A มีค่ามากกว่า B ลองยกตัวอย่างสักตัวหนึ่งแล้วกันเอาเป็นอะไรเอ่ยเอาสักสิบแล้วกันนะสิบกับ หนึ่งเนาะเออ แล้วก็ลบหนึ่งกับลบสองนะครับ ดีไหมดีนะส่วนใหญ่เวลา สมมุติตัวเลขเนี่ยเอาพวกติดลบมาเยอะๆก็ดีนะเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันค่อนข้างเล่นเรื่องเครื่องหมายลบนะมีสองอย่างให้เล่นแค่นั้นแหละก็มีลบกับบวกแค่นั้นเอง นะครับเออ แล้วก็ตัวเลขก็ลองเอ่อคุณคุณเข้าไป ลองกระจายเข้าไปลอง สมมติตัวสมมติตัวเลขเข้าไปแค่นั้นเองนะครับอ่ะ เขาบอกว่า a คูณ c ตัว a คือไหนตัวนี้คูณ c คือตัวนี้นะฮะหน้ากับหน้าหลังกับหลังนั่นเองเป็นลบสิบนะครับ c คือหนึ่งกับลบสอง มีค่าน้อยกว่าลบสองไหม เอ้ย ไม่ใช่มีค่ามากกว่าลบสองไหมไม่ผิด จริงๆค่ามันต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่บอกว่ามีค่ามากกว่าเฉยเลย เพราะงั้นมันก็เลยผิดนะครับ เออ นะครับสำหรับข้อกอไก่ก็เลยผิดนั่นเองนะครับ เอาลองตัวอื่นแล้วกัน อะไรดี สองกับหนึ่งไหมแล้วแต่ นะฮะเอาไปสองหนึ่งแล้วกันอะ สองมีค่ามากกว่าหนึ่งนะฮะแล้วก็นี่เหมือนเดิมลบหนึ่งกับลบสอง ลองดูนะฮะ หน้ากับหน้าใช่ไหมลบสองนะฮะหลังกับหลังเอาลบสองอีก มันมีค่าเท่ากันด้วยซ้ำเนี่ย เป็นไง เออ สรุปกอไก่มันเลยผิดแบบผิดสนิทเลยนะผิดสนิทเลย เพราะฉะนั้น ก็ขอไข่นะครับ B C ศูนย์ A B C ศูนย์นะฮะ ลองใช้เป็นเครื่องหมายลบไหมนะฮะจากสิบนะครับ แปด หกแล้วกันอ่ะ อันนี้คือเครื่องหมายแบบเวลาเวลากำหนดตัวเลขนะพยายามทำตัวเลขที่มันแบบฝืนความรู้สึกอะอย่างเช่นหนึ่งมันมีค่ามากกว่าสองหรอวะไม่นะฮะพอใส่ลบปุ๊บมีค่ามากมีค่าน้อยกว่าสองมีค่ามากกว่าสองเฉย นั่นแหละนะฮะก็ประมาณนั้นก็ลองดูก็เป็นลบสิบลบแปดลบหกนะฮะมีค่าเป็น a b c นะครับซึ่ง เขาบอกว่า a ลบ c a คือลบสิบ ลบ c คือลบหกนะฮะ เอ้ยลบกับลบหก ก็เลยกลายเป็นบวกหกนะฮะ มีค่าน้อยกว่า b คือ b คือลบแปดนะครับ c คือลบหกก็บวกหกนั่นเอง นะครับ ลบสิบบวกหกมีค่าเป็นลบสี่ถอดออกมามีค่าเป็นสี่มีค่าน้อยกว่าสองหรือเปล่าใช่ไหมลบสองไม่ มันมากกว่าก็เลยผิดจบ เพราะใครผิดจบนะฮะ มาดู สีส้มกันบ้างนะครับสีส้ม A B C D นะฮะ เอ่อ A B กับ C D เนี่ยนะฮะ ส่วนใหญ่เวลาเจอเลขพวก expo นะครับพยายามทำฐานได้เป็นแบบ มีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งนะฮะ แล้วก็ลองเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้อะนะฮะ ศูนย์จุดหนึ่ง กับ ศูนย์จุดสอง ก็ได้อะง่ายดีนะฮะ ลองแทนค่าเข้าไปนะฮะแทนค่าเข้าไป ก็เป็น A คือ ศูนย์จุดหนึ่ง เอา C กับ D มีค่าเป็นหนึ่งกับสองแล้วกันนะ โอเคไหม หนึ่งกับสอง C มีค่าเป็นหนึ่ง D มีค่าเป็นสองงงไหม C เท่ากับหนึ่ง นะครับแล้วก็ให้ D เนี่ยมีค่าเท่ากับสองนะฮะ ซึ่ง A มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งนะฮะแล้วก็ B มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง นะฮะ อ่า ศูนย์จุดหนึ่ง กำลังหนึ่งนะฮะ มีค่า ค่าน้อยกว่า ศูนย์จุดสอง กำลังสองไหม ไม่นะฮะ ศูนย์จุดหนึ่ง น้อยกว่า ศูนย์ เดี๋ยวก่อนนะ ศูนย์จุดสี่ไหม ไม่นะฮะไม่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะเออ หรือเปล่า ไม่นะฮะไม่มีทาง ศูนย์จุดหนึ่ง มีค่ามากกว่า ศูนย์จุดศูนย์สี่ ซึ่งข้างในนี้บอกว่ามีค่าน้อยกว่า มันก็เลยขัดแย้งครับขัดแย้ง ขัดก็เลยจบนะฮะจบ ผิดคอควายก็ผิดนั่นเอง สุดท้ายข้อนี้ ก็เลยตอบข้อที่ ห้านั่นเองนะฮะที่ มีคำตอบเพียงคำตอบเดียวก็คือเอ้ยไม่มีคำตอบสักคำตอบเลยผิดสามข้อจบนะฮะเออง่ายดี ยากไหมไม่ยากใช่ไหม ก็วิเคราะห์ตัวเลขกันแหละธรรมดานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ